โอเคครับคนดูวันนี้เรามาพบกันในเกมอะไรสักอย่างนะวันนี้เรามาแนะนำเกมมือถือที่ใครว่างนะครับผมว่างแบบว่างจัดแบบมือใครว่างไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแบบสำหรับคนที่แบบว่างไม่ได้นะครับผมใครที่แบบว่างไม่ได้นะก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับผมมันเป็นเกมที่แบบ ให้เรา ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคนดูแค่ คลิกคลิกไปเรื่อย คลิกไปเรื่อยนะพอคลิกไปเรื่อยเหมือน Popcat เลยใครเคยเล่น Popcat อารมณ์คล้ายๆกันครับแล้วก็ให้เราคลิกไปเรื่อยพอคลิกไปเรื่อยใช่ไหมมันจะมีเหรียญข้างบนนะมันจะได้เหรียญกับเขาเรียกว่าอะไรได้แบงค์เนี่ยมันจะเหรียญบวกเหรียญไปเรื่อยใช่ไหมพอได้เหรียญปุ๊บให้เรา up เก็บต้นไม้ up ไปเรื่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันแต่ผมเล่นลองเล่นดูก็สนุกดีนะแบบใครว่างแบบเพลินดีกดเล่นไปเรื่อยนะคุณดูแบบชิวๆอ่ะแบบเอานิ้วกดไปเรื่อยๆ5นิ้วยังได้ครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้อ่ะ5นิ้วได้ยังได้อ่ะแบบกดไปเรื่อยๆครับ เนี่ยก็แบบกดไปเรื่อยแล้วก็คอย up ไปเรื่อยนะผมนี่ตอนผมเล่นอยู่เวล8แล้วนะผมเล่นนานเหมือนกันนะแป๊บเดียวนะแบบกดไปเรื่อยๆครับคุณดู กดทีละ5นิ้วก็ได้ไม่เป็นไรครับผมกดทีละ10นิ้วยังได้เลยตอนนี้ดูดิเป็นไงล่ะกดทีละ10นิ้วไปดิ ไงหล่อที่ ไม่ได้อะไรเลยนะแบบแก้เครียดอ่ะแบบใครแบบมือว่างไม่ได้มาเนี้ยกดเล่นไปนะครับผมเอานิ้วกดเล่นไปใครมือว่างไม่ได้ก็กดหน้าจอเล่นไปนะคนดูเรียกฝนได้ด้วยว่ะยีเคเดี๋ยวค่อยลอง <coughs> เฮ้ยมันมีเรียกฝนให้ด้วยว่ะเดี๋ยวค่อยเรียกนะ เดี๋ยว <coughs> อัพเก็บต้นไม้ไปเรื่อยๆก่อน เอ้ยอย่าโคตรเฟี้ยวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอเค อัพลองเรียกฝนดิเรียกไงวะ ใช้ เย็ดเคมีเรียกฝนด้วยแบบพอเรียกฝนแล้วฝนมันจะตกลงมากดต้นไม้เองเย็ดเคยังรอเอาเรื่องว่ะเย็ดโด เอาจัดเลยเอาจัดเลยอ่ะเอาจัดเลยอ่ะเอาจัดเลยอ่ะแต่ผมกดทีละ5นิ้วนะไวกว่า กดทีละ5นิ้วอ่ะยังหล่อแบบแต่มันไม่ได้ช่วยแล้วนะคนดูแบบมันก็เพลินดีนะเพลินอีกแบบหนึ่งนะคนดูมันก็เพลินอยู่นะแบบเอานิ้วกดไปเลยครับสำหรับคนที่คนดูที่ถามว่าผม stream ตอนไหนบ้างนะครับผมว่าสองเดือนนี้ผมก็จะหยุด stream สักพักนะแต่ไม่ได้หยุดแบบทุกวันนะคนดูก็แบบ stream มั่งไม่ stream มั่งนะคนดูเพราะว่าตอนนี้คลิปที่ทำเนี่ยมันน้อยกว่าคลิปที่ stream เนาะเพราะว่าคลิปที่ stream มัน400กว่าแล้วก็แบบคลิปที่ stream 342มั้งแต่ว่าคลิปอัพแค่100กว่าเองเนาะคนดู เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปอัพเนาะเพราะว่าเราเรียนเนาะเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคนดูแล้วก็จะมาแบบแนะนำเกมแนะนำหนัง spoil บ้างไม่ spoil ดิยังไม่ spoil แล้วเลิก spoil แล้วนะคนดูก็แบบเลิก spoil ก่อนเดี๋ยวผมจะกดถึงหมื่นแล้วแล้วผมจะอัพหลายๆเวลนะคนดูแบบ หล่อจัดอะ โอ้7,000แล้วว่ะไวเหมือนกันนะโอ้ กดด้วยความเร็วเหนือเสียงโอ้ กดด้วยความเร็วเหนือเสียง ปวดนิ้วแล้วว่ะ เย็ดเค กดด้วยความเร็วเหนือเสียง ผมอยากรู้เหมือนกันว่าต้นไม้มันจะเป็นยังไงนะกดไปเรื่อยนะคุณดูเพลินเหมือนกันนะเกมนี้บอกเลยว่าเพลินเหมือนกัน เพลินเลยแหละจัดว่าเพลิน จัดว่าเพลินเพลินดีเพลินดีเหมือนกันเกมเนี้ยเอาเรื่องเลยแหละ โอเคครบ 1K โอเคอัพเลย 104โอเคอัพเลย ได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันวะ เอ้ยนี่เพิ่มมา13ว่ะทีละ13ว่ะ เรียกฝนได้ปะเรียกฝนดิ โอเคเรียกฝน โอเคกดไปเลยโอเคให้ฝนตกไปเลยโอ้ชิวชิวชิวไม่ทำอะไรได้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ก็ตามนั้นแหละ ไม่ได้เราอัพจนแบบ ต้นไม้ตายเหรอวะใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันวะ มันต้องเล่นยังไงวะผมก็งงเหมือนกันแบบมันถ้าเราคลิกไปเลยแบบใครมือใครว่างอะมาคลิกกันครับผมมาดูแบบว่างจัดอะแบบว่างจัด ว่างจัดเลยอะแบบว่างจัดเราก็คลิกไปเลยนะมาดูแบบ ว่างจัด ผมว่างจัดเลย ว่างจัดเลย ยอคลิกไปคลิกไปคลิกไปเป็นไงเราว่างจัด ว่างจัดเลย โอ้เรา แบบว่างเกิน ว่างเกินไปบางที ก็ว่างเกินไปนะ ว่างจัดโอ้แบบ ชิวๆอะครับเกมชิวๆว่างี้แหละ มันก็ไม่มีอะไรมากอะเกมเนี้ยแบบให้เรากดไปเรื่อยให้เราอัพต้นไม้ไปเรื่อยแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าต้นไม้มันตันตอนไหนก็อัพไปเรื่อยนั่นเองนะมาดูมันยากเหมือนกันนะปวดนิ้ว ใครตั้ง auto click ก็ได้นะมันไม่ได้ผิดกฎอะไรหรอกนะ โอ้ปวดนิ้วสุดยอดสุดยอดจริงปวดนิ้วมากเลย ปวดนิ้วมากเลยครับ กราฟอีกสัก2เวลนะเดี๋ยวเราเอาให้ถึง 15,000 เลยแล้วกัน เอาสัก2เวล ผมน่าจะพอละเพราะว่าปวดนิ้ว เอามือกดไปเลยนะแบบ ได้หมดนะ ได้หมด ได้หมดได้หมดได้หมด โอเคเอาไปเอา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  เอาวะเอาวะเอา อัพอีกทีนึงแล้วกัน ใกล้ละ ยอ ยอ คามิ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  คามิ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 หมด โอเคครับคนดู อัพโอเค อัพไปเรื่อยผมไม่รู้กันมันได้อะไรนะ โอเคครับคนดูก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาชิวๆนะคนดูมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเกมเฮียเนี่ยก็แบบเล่นแก้ซิงนะคนดูนะ บอกเลยว่าเล่นแก้ซิงนะครับผมเล่นแก้ซิงก็เรากดไปเรื่อยนะคนดู เล่นแก้ซิงนะใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับ เกมชื่อว่าอะไรอะ Cash Tree อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว เนี่ยเกมแก้เซ็งนะคนดู มาเล่นกันได้เอาชิวๆนะ โอเคคลิปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคนดูใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้โอเคไปแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันด้วยนะจ๊ะ20 บาทนะจุ๊บจุ๊บไปแล้วบ๊ายบาย